ซอยกันนะครับ คืนนี้แกมลองคู่กับพี่อุ๋งอิงไหมครับ น่าจะไม่ได้ร้อง
คืนนี้น่าจะไม่ได้ลองค่ะเพราะว่าพี่อุ๋งอิงน่าจะมีโชว์โชว์เปิดตัว
ใช่ ก็มาได้เห็นกันแน่นอนอืมนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็น่าจะไปร่วมขึ้นเวทีด้วยนะคะ
อืม
พี่หมิวก็ไปนะซีแกม
ชื่อแกมชื่อแกมร้องเพลงอะไร
ลองผมเราแม่ก่อนค่ะอันก่อนหน่อยโปะ
กับ <laughs> เขาบอกก็บอกไม่กัน
ไม่ใช่ครับ
กับพี่แตน
แมว
สาวหมอลำจำหน้า
อ่ะก็บอกเพลงแมว
แล้วคุณแม่เปา
แมวแมวเปล่าแมวลองบอกลองบอกเนาะ
แมว
แมว
อยู่ขอชี้จุดนะครับ
แมวเป่าแล้วนะแมวแมวเป่าเนี่ย
กินกับเขา
กินกับเขาแต่จ้าเขาบอก
สั่งแล้วเมื่อวาน สั่งแล้วเมื่อวานค่ะ
พ่อค้าน่ารักมากลูก
อู้ขอบคุณค่ะ
อื ม เฮ้ย
พ่อค้าหน่อย
ไว้
พ่อค้าหน่อยครับพ่อค้าไม่รุ่น
ออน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 หน่อยน้องยูริเขาบอก ออนออนหน่อยยูริ
แม่แม่ครับ อย่าลืมกดสั่งตะกร้านะครับผมกดตะกร้าเข้าไปเลยครับผมราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผมลางคนก็ได้ราคาหน่อยกว่านี้เด้อครับผมแม่แม่พอฝากกดเลยครับ
เออ
ขอบคุณ ขอบคุณผู้ที่สั่งซื้อนะคะแคบหมู
อ่านะคะเดี๋ยวตอนนี้จะมุ่งหรอ
ตอนนี้นะคะพี่ๆเขาก็เริ่มเริ่มทยอย
แม่ ตอนนี้คือพี่อุ้ยถ่ายไปเพราะ ไปดูคิวอยู่เข้าแต่งเสร็จ พี่ก็จะลงแล้วก็นายก่อนโอเคนะโอเคพูดขาดไปก่อนช่วงนี้
ขอ
อันนี้เขาเก็บไปใส่วิ
พี่อุ้ย
ทอนขายให้พูดนะ
ฮะ
เทสถึงไปแล้ว ว่า
ขอพี่อุ้ยค่ะ
พี่เวกจ๋าสวัสดีครับทุกคนจ๋าใครที่อยากจะได้นะคะกดสั่งซื้อได้เลยวันนี้น้องซีแกมกับน้องยูริมาให้โปรมาจัดโปรให้สำหรับแคบหมูนะคะซอยซอยไอ้ ไล่แล้วก็กินไปน้ำพี่น้องอืมซอยซอยคือมันขึ้นในยูริ
สวยๆ เก็บแน่
ซอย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 พี่น้องฟังซอยซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกแต่แต่บินข้ามไปเตยนกแต่แต่บินข้ามไปเตย
พูดอะไรอย่างอ่ะ
เอาจะคว้างอย่างต้นสวย
เอาเมื่อวานแกไม่ได้บินข้ามไปเตยได้ล่ะ
บินข้ามไปยางมาเพื่อนเนี่ย
หาไม่เป็นคำเนี่ย
ไปอี
ไปยังอ่ะ
ไปอี
ว่าเมียว่าเอาไปอี
ไปกี่
เออไปอี
นกแต่แต่
บินกวาง
บินความ
ไปกีผู้ใดตีขอเสียงหน่อยจ้า
ว่า ฟังซอย
ซื้อแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
โอ้ยขอบคุณนะครับ อยากฟังเสียงบังไฟซี่แกม
เหมือนว่าไหนเห็นบังไฟเอง
ได้
อ่า
เสียงไหน ปังแต่ค่าบาง
แต่
แต่ค่าหัน กดสั่งเลยครับทุกคนลีโอนางเงือกยูริพระอภัยซีแกมนางยักษ์คือสีเลือดเอา
เขานี่เว้ยคนกินเนาะ
ก็เปลี่ยนบท
ไอ้เว้ย
ทิ้งเลยครับทิ้ง
ห้าเขาถึงเนาะ
ดีโอ
เลยไม่มีใครกิน
สมกับนางยักษ์
เห็นไหม
อันนี้เอาไปอยู่ครับแต่ว่านี่ทีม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 หมดเลย
เอาทุกคน
ทีมบอสเสียได้บอสเสีย
เอาห้าคนเขา
ทีม บอมีทีมบอมีใครอยากมากินน้ำเห่าดอก
จีเสียดาย เสียดายเถอะ
เขาขี้เดียนเห่า
ว้าย
เอาไอ้ทีม
โอ้เสียดายเถอะ
ทีมคาเซดากากินละเหอะ
สวัสดีค่ะได้รับสินค้าแล้วค่ะอร่อยมาก อร่อยอีกก็สร้างอีกค่ะพี่น้องว่า
สั่งแล้วครับยูรีอ่ะพี่วิขออีกพี่วิขออีกสิบออเดอร์เฮ้ย
อีกสิบออเดอร์ค่ะ
ไอ้มันเมื่อกี้ขอหกตอนนี้ขออีกสอง
ขออีกสองออเดอร์นะคะตอนนี้
ขออีกสองออเดอร์อ่า
สองออเดอร์สำหรับแคปหมูนะ
โอ้ยพี่น้องข่อยก็เลยสิวันไม่ได้น่าเสียดาย
เออไม่ได้เสียดาย
แมน ไม่ทันแล้วค่ะครูอ้วนไปแล้ว
อาคิโก้นี่กินนะ
คือวิว่าเนี่ยถีมือรถไปสันว่าจะว่าขนมเส้นจะว่าเนียง วันพอดี
แล้วก็พูดเถ่าแล้วสัว
อุ๊ย
น่าเสียดายไหม
ได้แล้วพี่อุ้ย
ยังเขาแค่กดรู้เฉย
เอาทำไมเขาไม่ดูอ่ะ สอยน้องยูร
คืออีสานปากกาเลย
ีสอยสอย
สอนนั่นลงสินค้าไหม สิลงน้ำผึ้งกันเนี่ย
นางยักษ์น้อยน้องสีเก
เป็นยัง
ม
ใช่น้ำผึ้งอันเดียวที่ลีโอเอามาให้ไหม อืมแมนแมนบออันน้ำน้ำน้ำผึ้งอันที่มันเป็นกองสี่เหลี่ยมนะ
อืม เนี่ย
อ๋อ
ไปยัง
แสบอยู่กินแล้ว
ไหนพี่อุ้ยหนูได้ตะการได้ยัง
มันกับว่าไหนปรุงมันกับรสชาติน้ำผึ้งอะไรเจ๊ว่าหัวคนอยู่นี่
แสบ
ขออีกสองออเดอร์นะคะตอนนี้
พี่น้อง เพิ่นมาน้ำผึ้งเขาอ่อนผสมน้ำตาลเราสั่นว่า เพิ่งเงินไหล
พี่น้องน้ำผึ้งกันน้ำเพิ่งน้ำผึ้งป้าดอกน้ำผึ้งก็ไปเอาเพิงไปเลี้ยงก็ใส่คอยว่าเป็นเพิงไปเลี้ยงก็ป้าอ้อยขึ้นเลยพวกนี้
ไปเสือ
กินแต่ก็น้ำอ้อย พี่น้อง
ไปเสือ ไปเสือข้างผึ่งห่างมาแล้วกับตัวน้ำตาลปี๊บเทใส่ดิฉัน้เด้
โอ ยไปเสื่อน อันน้ำตาลปี๊บมาแล้วกับมาที่หาดใส่ห้างมันห้างกับห้างเทียมพี่น้องเอ้ยห้างกับห้างเทียมพี่น้องโง่จริงๆกับเห็ดเนาะตอนนี้เนาะชิ้นจังโอ้ตายตาย
เออ
ไหนพี่อุ้ยได้ยังคะสองออเดอร์
ตายตาย ขา โอเคค่ะ ยังค่ะอีกสองค่ะ
อีกสองออเดอร์ครับแม่แม่ช่วยพวกเราหน่อยนะครับ
เอาขนมจีนที่มาได้ใส่
เห็นกับเด็กตาดำๆหน่อยนะ
แซ่บปะ
ที่ยังอยู่บึงแกนนครเนี่ยสันดอก
แซ่บ
รสชาติก็บึงแกนนครเลย
ยูรีร้องสดบะมีดนตรี เมื่อคืนมวนค่ะขนคิงรู้
เอาประกาศลองไม่มือกี่บาท
เป็นอะไร
อะไรครับ
แพงๆไหน
น้ำมาถ้าเสร็จเรียกเด้อ
ไอ้กล่องไม่ได้แต่งอยู่
บอกพรุ่งนี้มาลาดกระบังไหมครับคนเด็กหน่อยว่าได้ไปเด้อจ้า
อืม ไม่รู้เต่าครับ
ไม่ใช่ซุ่มเถ่าๆจ้านั่งงาบๆครับมีดปั้นบ้าเขาอย่างเงี้ย
เอาพรุ่งนี้ไม่เป็นเด็กเหรอคะ
ไม่ครับ
ว้าว อยู่ได้อยู่บ้าน
สั่งกันได้ยูรีครับพี่ลาเป็นทุกคนจ๋ากดสั่งได้เลยออกขออีกสองออเดอร์นะครับขออีกสองออเดอร์เด้อทุกคน อยากขออะไรอีกขนาดมันลักไร
เอา ก็เรียกลูกค้าเนาะมันจะเป็น feel ไงที่
มาทับบาทเกินตื่น
เรียกว่าจะเป็นกริ่งกริงกริงเมื่อแรงไปรับเชิญสาวน้อยบ่จ้าใช่ค่ะแม่
เอาเขาก็มาซีแกมเขามาซีแกมมือแรกไปรับเชิญสาวหน่อยบ่หำพะนะ
เอาพี่อุ๋ยมันเสียนี่เด้
มา บัวบัวเป็นยังเขาว่าน้องแกมขายเก่งค่ะเขาบอก
ขอบคุณค่ะ
เออ
พี่อื่นมันเสียนี่เด้
เบิ้ง
มันสีขี ว่ามันจะขี่กัน
บ่ขี่
โบ
โอ้ยพี่น้องยูริมีน้ำมีนวลขึ้นป่วยพี่น้องป่วยป่วยจากมือก็บอกให้แม่
โอ้
ขนาดป่วยยังรอเนาะคนอย่าง
แม่ฟัง
ตั้งตั้งมีอาการตั้งแต่วันที่เก้าครับ
โอ้
มื้อนี้วันที่ยี่ยี่สิบสี่ครับ
อ๋อ
ต้องกินเอ่อวิตามินมันหนู เป็นภูมิคุ้มกันเลยมันสิไม่เวลายังเป็น
เป็นไงบ้าง แบบเมื่อยเป็นไงบอก
ตั้ง
ลองเพลงเมื่อยบ่ทนเราบ่
แม่นครับร้องเพลงบ่ทนคือเก่าครับแล้วก็
มันหอบอยู่ลูก
คัดจมูกแบบสองฝั่งเลยครับเมื่อคืนตอนเต้ยละครับ
อืม
ตั้งดังเหรอ
แม่นครับสองฝั่งเลยครับแล้วก็
อืม
ร้องเพลงเกือบไปบ่รอดครับ
อื
แต่เมื่อวานก็ได้อยู่นะขนาดแบบไม่ส้บายเนาะ
ม ได อืมได้ได้
หายไวๆนะคร
เอา
ขอับคุณครับ
บ
ขออีกสองออเดอร์ครับทุกคนขอ
สองออเดอร์ครับทานวิตามินบ่อยๆเด้อใช่ครับ
ขออีกสองออเดอร์ อืม อ่ะ
ในนี้ติดโตเกียวต้องกินวิตามินทุกคนครับเพราะว่าช่วงนี้ก็
เขาเป็นคนนั่น เขาเป็นคนเสียงดีเนาะแม่นนั่น
อืม
ขี้มูกขึ้นดังสองขางขี้มูกดังดังมือปานใดเขาก็ร้องเพลงมวน มันจะคล้องแต่ว่าเป็นยังก็ร้องคือยังคนไปใส่หนักนี่ <laughs> แล้วยังเว้ย
บอเสียงขึ้นดัง
เออบอหมายความว่าน้องยูริศิลปินซุ้มมันเขาเจ้าเสียงดีๆน่ะนะเออ
อ๋อ เออ
จังน้องยูริจังซี่แกมจังซุ้มเขาเจ้าเสียงดีๆจังซี่เขาเจ้าเป็นหวัดเขาเจ้าน้ำมูกตันดังขึ้นดังสองดังเขาเจ้าก็ยังร้องเพลงมวนอยู่ยังเสียงดี
ซีแกม ลูกค้าไอ
อืม
อัน เอฟ ซี เธอมาจากต่างประเทศไหนให้
โอ้ฮัลโหล
I come เออ I come from อินโดนีเซียเขามาจากอินโดนีเซีย
แฟนคลับหนูอ่ะพี่บอลใช่ไหม
เออ
ไม่เขาเป็นแฟนของพี่บอล
สั่งเลยครับบ้านน้องหมาอาคิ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 ครับเข้าไปดูอ่านรายละเอียดเด้อครับบัสามานบอลใดพี่อ่ะกดสั่งเลยอีกสองออเดอร์ครับพี่พี่
เลย เอามันหอดซองออเดอร์แล้ว
มันในฮอนอีกสองออเดอร์อีหลีนี่นี่อีกสองออเดอร์นี่ อีกสองออเดอร์เร็วๆอีกสองออเดอร์
อีกสองออเดอร์ช่วยหน่อยค่ะแม่แม่ครับ
เอออีกสองออเดอร์นะครับสวัสดีทุกคนั
ช่วยหน่อยนะคร บพี่ยูริกิน
ยูริกินซีซีนะลูก
ซีซีวิตามินนะ
วิตามิน
แข็งบ่ครับหยาบบ่ครับโอ้ยบ่เป็นบ่แข็งพี่น้องบ่หยาบกรอบนะครับกรอบคือยังนี่
ส่งวันไหนส่งส่ง ส่งมืออื่นเลยครับสั่งมือนี่ส่งมืออื่นเด้อครับ
ใช่ครับขอบคุณใจส้มค่ะ
นะครับ
กระปุกไงบักคักเลยครับ
กรอบคือยังนี่
ย่านแขวฮัก
สั่งแล้วครับน้องซีเกมขอบคุณค่ะ
แขวน้ำนมแขววันบ่ฮักดอกครับ
Hello from อะไรเนี่ย
มาเลเซีย
อ๋อมาเลเซีย
ไฮ
ป้าเป็นแต่ เอฟ ซี ซีแกมตัวนี้ ต่างชาติมันบ่
พี่วินตัวน้องอีซองออเดอร์จ้ายูรีรีวิวบางหยาบตัวจ้า
ว่า
แม่นครับ
เออ
ตัวละคน
บอกว่าได้หัวพี่น้องบอกว่าได้หัวนะครับ
แม่
ที่จริงมันคือกรอบอะครับพี่น้อง
แม่นครับ
กอดตอนนี้เอาไปนอนกอดค่ะ
เอาไปยัง
คือเด็กกอด
เพราะว่าคนศิละ
โอ
มันอยู่ละ
้
อ่ะซีแกมไม่รู้จะถามคำถามเดี๋ยวฟังคำถามนะ ถ้าสมมติถ้าสมมตินะฟังคำถามดีๆถ้า
ปืนอะไรมัน
ถ้าสมมติล่างล่างแม่ก็ได้
เดี๋ยวขยายไปถึงไหนก็ได้
เอาไปเอาไปชินจังทำให้ได้ไหมแค่นี้นะอ๋อ คำถามมีอยู่ว่า ถ้า ซีแกมจะโปรโมทสินค้า ใน แบรนด์นาริตะของพ่อเนี่ยเออโปรโมทหนูจะเลือกโปรโมทสินค้า ตัวใด
เพราะเหตุใด
เพราะเหตุใด
หนูจะโปรโมทแคปหมูค่ะเพราะว่าแคปหมูเป็นสิ่งที่อร่อย มากแล้วก็ อร่อยครับมีไม่มีอะไรจะพูดว่ามีแต่อร่อยเพราะว่าแล้วก็กินกับอีหยังกับแซ่บพกไปไซกันดีเพราะว่าสมมติถ้าเข้าไปร้านส้มตำเข้ากับสามารถพกไปได้ค่ะก็จำว่าต้องบ่ได้บ่ต้องซื้ออันยุร้านครับ อันนี้ก็ถือว่าดี
เออ
มันก็เหมือน คนที่มากินส้มตำว้าย พี่อุ้ย
อีกสอง อ่ะต่อต่อต่อ ตัวอะไรแล้ว
ก็ชอบแคบหมูครับเพราะว่าแคบหมูก็ ชอบครับชอบแคบหมู โอเคครับอ่ะ
เออโอเค เก่งมาก
แต่ความจริงก็อยากโปรโมทอันนั้นอยู่
อ่ะทีนี้ ยูรินะคะยูริก็คือว่า ใน ถ้าสมมติว่าอ่ะยูริฟังคำถามนี้นะฟังคำถามนี้นะคะถ้าสมมติว่าในโลกเนี้ยอ่ะสมมติว่าในโลกเนี้ยเหลือของกินแค่สองชิ้นอ่า นี่ฟังดีนะ
ครับ
ยูริฟังดีนะในโลกนี้เหลือของกินแค่สองชิ้นนั่นคือหนึ่งแคบหมู กับสองส้มตำ เอออายุริก็ดีนะแคบหมูกับส้มส้มตำเหลือเหลือเหลืออยู่สองอย่างยูริจะเลือกกินอะไรและเพราะอะไร
ครับผม
อ่า
ก็เลือกแคบหมูแล้วนะครับผม
เออ
เพราะว่าแคบหมูแซ่บครับผมแคบหมูกินได้เรื่อยๆครับแซ่บแล้วก็แม่นน้องยูริมีอีหยังกะกินแคบหมูคือเก่าครับผม
เออ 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 เลือกแคบหมูค่ะเพราะว่าแคบหมู
ขออีกห้าออเดอร์นะคะตอนนี้
มี มีประโยชน์พี่น้องส้มตำเนี่ยคันเรือยุสองอย่างคันสิกินต้นส้มตำก็คือมันไม่มีกากใยที่จะไปเสิร์ฟเติมไขมันไง
ไหนดูเรียนสิ
เออเอาทำไม F F C ต่างประเทศเยอะมาก Hi I come from Indonesia หนูหนูมี เอฟ ซี ฐานแฟนคลับจากต่างประเทศเลยเหรอซีแกม
อ่าค่ะ
หรอแกมทักทาย เอฟ ซี จากต่างประเทศหน่อยลูกเร็วๆทักทาย
ภาษาอินอินโดนีเซียเขาทักทายไง
Selamat datang
Selamat datang
Selamat datang
Selamat
Selamat siang
Selamat ดานัง datang ค่ะ
Siang คำว่า hello ซีแกมอู้ยปะนะเอฟ
อู้สวัสดี
ซี เอฟ ซี
มีผัดอีโมจิบะชูน้ำเดเนี่ย
เอฟ ซี จากประเทศอินโดนีเซีย Hi selamat siang selamat datang จ้า เออซีแกม เอฟ ซี หน่อยน้องแกมหน้าเหมือนน้องกัน
กันไหนอ่ะ
กันไหนอะ
อย่าบอกนะว่ากันซีรีส์วาย
กันไหนคะ Selamat เฉยๆก็ได้อะ Selamat เฉยๆ
โอเคขอบคุณค่ะ
Hello Hola estamos
ว้ายบอกไปยังเขามีแค่ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ น้องน่ารัก แค่หมูแข็งกัดบ่ได้ต้องอมเอากินกินได้ดนแมนบอยูรีเลยเลือกแคบหมูเขาว่า
ว่าว่าแม่นครับผม
เออ เพราะว่าอย่างครับผม
เพราะว่าแคบหมูบ่ บ่หาแต่อันนี้ครับผมกัดกึดเที่ยเดียวก็ขาดแล้วครับผมกรอบแห้งครับ
เออ ผมขออีกสองออเดอร์
ขออีกสองออเดอร์เด้อครับ
ซอเดอร์ครับ นาย
เออ
ผมแม่เขาฝากกดครับ
คือเลื่อนดูเลื่อนดู
ผมขออีกสองออเดอร์ครับผมสองออเดอร์ผมจะไปแต่งหน้าแล้วครับ
ใช่ครับ
เออแม่นุ้ยบอกกันซีรีส์มา
อุ๊ยอีก
สองออเดอร์ครับนี่
อีกสองออเดอร์ครับอีกสามสามสามออเดอร์ค่ะ
เออ เออสาม ขออีกสามออเดอร์
พี่มีแม่แม่ช่วยหน่อยนะคะ
สั่งแล้วค่ะ พี่อ้อนบอกยูริร้องเพลงซึ้งๆจักทอนนะครับ
รักซึ่งมึงแก่นะคน
บอเอาเพลงซึ้ง
เอาเพลงอย่างนอกครับ
ๆไอ
แฟนแนวใดซึ้ง
บอเพลงไง
อะไรนะ
ฤดูกาลกำลังจะผ่าน
เพลงฝนไหมอันที่เวทีชีวิต
นอนดีปะฤดูกาล
เคยฟังผ่านๆครับผม
ไม่เอาเพลงอันนั้น
เนาะมวน
เพลงอันนั้นฝนตกไหมอะ ฝนตกยังนึกถึงที่ไร ก็ยัง
อ๋อ ยังชุ่มฉ่ำอ่ะ
ช้ำ พี่โอลีลองเพราะอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้ยูริสักท่อนหนึ่งอ่ะ
ฝน ตก ยิ่งนึกถึงที่ไรก็ยิ่งชุ่
ไม่ขอ
เอาเป็นดนตรี
มช่ำอุ่นในหัวใจ แม้ว่าคืนนี้อากาศจะหนาวสักเท่าไร ก็ขอฝ่าลมฝนช่วยเป็นสื่อให้เธอรู้ ขอบคุณครับ
ว่าฉันคิดถึง
ว่ายังคิดถึ ง
และยังคิด
คิดถึง
ในคืนที่ฝนโปรยเราอยู่ด้วยกันตรงนี้ฉันเหงาเธอรู้ไหมฉันหนาวจนเธอขาดใจไม่มีอ้อมกอดจากเธอที่รู้ใจ รอคอยเธอกลับมา เฝ้า
โอ้
รอจนฝนซา สุดท้ายก็ว่างเปล่า
อีกสามออเดอร์ซีแกม ขออีกแค่สามออเดอร์ค่ะสามออเดอร์สามออเดอร์
ขอบคุณค่ะ
สาม สามสามออเดอร์ซีแกมสามออเดอร์เร็วๆเร็วๆขออีกแค่สามออเดอร์
ขอสามออเดอร์นะคะ ขอสามออเดอร์ครับ
อันนี้ออนออนแม่ๆหน่อยสามออเดอร์
อีกสามออเดอร์นะครับแม่ครับไปแต่งหน้า
จะไปแต่งหน้าแล้ว
นี่ติปค่ะพี่ยูริ
แล้วเด้อครับแม่ครับ
ยังไม่
สามออเดอร์ครับมันสิเดี๋ยวสามออเดอร์ครับยูริลองเข้ามาซิก่อนขอสามออเดอร์จะลองส่งท้ายครับพี่ว่องขออีกสามออเดอร์สิสิลองส่งท้ายอะขออีกสามออเดอร์
ขออีกสามออเดอร์นะครับแม่แม่ครับ
สามออเดอร์ครับ
เดี๋ยวสิลองเพลงเขามาซีนะครับผมส่งท้ายนะครับ
สาม เอ อ
มัสซีนาบอนมัสซีนาบอน
สาม
What do you do? What do you do?
พี่เวลาให้แล้วเนี่ย
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
วันนี้คุณชินจัง
ใครใครได้เป็นแฟนก็คงโชคดีแหละแฟนขยันขนาดนี้
หาไหนได้ผู้ชายล้างถ้วยล้างจานนะ
หาอะไรได้
ว้าย
อืม
อ่ะสามออเดอร์พี่น้องสามออเดอร์เร็วๆขอสามออเดอร์ซีแกมเร็วๆ
สามออเดอร์ครับสามออเดอร์
อีกสองสองซีแกมอีกสอง
สองออเดอร์ค่ะ
สองออเดอร์แล้วซีแกมสองออเดอร์แล้วอ่ะสองออเดอร์ครับทุกคนขออีกสองออเดอร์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 น้องยูริตะกร้าไหนตะกร้าหนึ่งเลยครับกดสั่งเลย
ใช่ครับ
ตะกร้าหนึ่งเลยครับกดสั่งเลยครับทุกคน ขออีกสองออเดอร์นะครับสองออเดอร์นะ สองออเดอร์ขอแค่สองออเดอร์เร็วๆออนออนแม่แม่คนละหนึ่ง
จริงเหรอ
ขออีกสองออเดอร์
ตาด
เลยเหรอ อายูริออนออนแม่แม่
เดี๋ยวคิดกันคิดกัน
อ่ะอีกสองออเดอร์ค่ะ
ผมฝากกดซื้อครับผมอีกสองออเดอร์ครับผมเดี๋ยวสิลองเพลงเขามัดซีส่งท้ายนะครับผม
เอ อ เออ
ฝากครับ
กล่องอะไรนะ
เขามัดซ
โอคามาซี
ี เออ
กดเพิ่มอีกก็ได้เนาะ
ได้เลย
อันนี้วันนี้ไปสอบมาเหรอลูก
ใช่ค่ะวันนี้ไปสอบมาแล้วก็ หนูได้นอนเลยนะพอสอบเสร็จครูให้นอน
ทำไมอ่ะก็ดีแท้
แล้วหนูก็เอาผ้าปิดตาไปนอน
ทำไมค่อยนอนหนูคุณคุณรู้สึกร้องเพลงมาเหรอ
ตื่นขึ้นมาข้อสอบแกมหาย
หนูสอบได้ไหม
ได้ได้สอบค่ะ
อีกสองออเดอร์ครับทุกคน
คือพ่อมือแล้วพี่น้องเอ้ยไปรับเอาให้งาน
เย้
น่ารักจังเลย เอฟ ซี น้องใครใครบอก เอฟ ซี ใครบ่นอ่ะคนนี้หรือคนนี้
เอซีใครกดเนาะ
เอฟซี เอฟ ซี โตเกียวนี่แหละค่ะ
อันนี้ประจำลำซิ่งแล้วนะ
เออ
อ่า
เขาจะออกงานแล้วนะเขาจะมีงานเยอะแล้วนะ เยอะกว่าโตเกียวคอนเสิร์ตแล้วนะ
โอ้ย
เขาจะเป็นเจ้าชายลำซิ่งแล้วนะ ป้าผมในสูง
นะครับ
ตัดในลูกเล่มออกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะไปตัดเดี๋ยวครับ
เออเล่มออกนะ น้องซีแกม เอฟ ซี ต่างประเทศเยอะแล้วค่ะบอก
อ่า
ไม่อัน
ใช่ เอฟ ซี มีแต่
บอแม่ไม่ได้เขามาทางไทย
อะไรเนี่ยเอาจริงเหรอ
ไอคำฟอร์มอินโดนีเซียมาเลเซียบักหลาย
เอาเหรอเขาเห็นหน้ามันเหรอ
แล้วเราเขากับพิมพ์ซีแกมพร้อมเขาอันเขาพิมพ์
แล้วก็ใส่อีโมจิปลาทูด้วย
อีโมจิ
นั่นไงนั่นไงมันน่ะอะไรน่ะ
เนี่ยให้เขาฟอร์มอินโดนีเซียเนี่ย
ฮัลโหล
เอาฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอินโดนีเซียแล้ว
หลายแห้ง
ฮัลโหล
Selamat
Selamat ค่ะ
datang Selamat datang
Selamat datang
เอาสวัสดีทุกคนภาษาอังกฤษ
เออ
Hello everybody.
Hello everybody.
ว้าว accent ได้อยู่นะ
เออ accent ได้
บอกเขาบอกเขากดติดตามเรา
ขอบคุณนะคะที่มากดติดตาม
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
please
Thank you.
please
เออ
Please
follow.
follow <laughs> พ่อหนูตกอังกฤษหนูไม่เคยพูดอังกฤษ
Please follow me.
Please follow me.
เขาพิมพ์มาบอกว่าน่ารักน่าน่ารักนะเขาบอก
ฟ้าต่างชาติเขามา
ต่างชาติ
เงินทางพิเศษ
ล่าสุดต่างชาติเขามาแล้วอะนะครับทุกคนเออ
บอกว่าฉันรักฉันรักอินโดนีเซียเลยบอกเลย I love ยัง
I love Indonesia.
เออ
หัวใจด้วยหัวใจด้วยเพื่อจะได้เป็นอินโดนีเซียที่เขาจะจ่ายให้เป็นชั่วตัวดิทำไมทำไมทำทำไปแล้วก็ทำหัวใจ
I love Indonesia.
เออ
เออ นี่ไงเขาเขาพิมพ์มาเต็มเลยซีแกมซีแกมเนี่ย
ซีแกม I love you.
เนี่ยนี่อันนี้น่าจะเป็น เอฟ ซี ต่างประเทศเนี่ย
เออ
ซีแกมซีแกมเต็มเลย
เออเด
นี่ได้มาอีกแล้ว
ภาษาอย่างกับบ่ท่านเลือกกับบ่เห็นอ่านบอกอ่านเป็นเป็นบอกไปที่อันพิมพ์แบบภาษาเขาจะไหม
อืม โอเค I love you เขา
Okay, love you.
เออ ขอบคุณที่รับชมฉันเร็ว
Thank you ค่ะ
Thank you for thank you.
Thank you.
Thank you follow me
Thank you follow me.
follow me เอ อ มาแล้วบันนี้ต่างชาติถล่มไหล TikTok บอส
I love I love you boy.
ก็บอกที่ฉันอยากไปอินโดนีเซียบ้างสิ
เออ
I want เร็ว
I want I want
อ่ะ
I want go to
I want go to Indonesia.
เออ
เออ I want go to Indonesia จะไป อินโดนีเซียไทยจะบอกคือคนไทยหลาย
I want to go I want
เอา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 แบบ แอป
I want I want to go to Indonesia.
I want to go เอาใหม่อีกรอบได้อยู่ได้อยู่นะ
เออ
I want to go to Indonesia.
เออ เห็นปะล่ะ
เขาบอกว่าซีแกมน่ารัก lovely boy เขาบอก
Baby boy
เออ
Baby boy
แม่ซีแกมน่ารักเออเนี่ยอุ้ยเขาเข้ามาคอมเมนต์ถามซีแกมซีแกมพิมพ์ซีแกมเต็มอยู่เนี่ย
แต่ว่าบางทีเขาพิมพ์ภาษาเขาไงไม่ได้ไม่ได้พิมพ์ภาษาอังกฤษไง
and
I love
lover เออ
Lover thank you for lover เห็นเวลาใกล้แล้วพี่
เขายิปซี่เหรอเด้พี่อุ้ย
ใกล้เลย
เห็นมันหอดอีกหัวกับหัว
อีกโฮซีแกมสู้สู้อยู่ดีสู้สู้
พื้นใต้
พี่บอลอยู่ไหนพี่บอลไปสอบนะคะ
บางทีที่บอลอี เอฟ ซี ชอบ
ไม่แล้วครับ
พี่ชายกับน้องชาย
Have next day
พี่ชายน้องชาย
เขาว่า
พ่อกับ
พี่ชายน้อง
have next day
ลูก
ชายแบบหวาน
big kid เขาบอกเออ
อะไรนะ
อยากเห็นซีแกม go to ต่างประเทศ
ก็นี่ไงเขาจะ go to international แล้วซีแกม
มาเลเซีย
ซีแกมมาเลเซีย
เออ
ซีแกม going to Malaysia อะไร
พ่อพ่อ
ซีแกม is cute อะไรอะ
วันนี้บอลไม่ไปใช่ไหม
ได้ปะ
ผู้คลิปพิละล้านซีแกมบอลคลิปละล้านวิวสองล้านวิวสามล้านวิว
เอ อ อีกหกออเดอร์หน่อยขอหน่อยอ้อนอ้อนอ้อน
ได้ยิ้มว่า
<laughs> ใกล้แล้วใกล้พอ
หายไปเอาหายไปแล้ว
อีกสี่กระปุกครับ
อีกสี่กระปุกครับเออ
มาเร็ว
สี่กระปุกค่ะแม่แม่
ด้วยรังอันนี้ไปไหนวะ อันนี้
อีกสี่กระปุกครับ
เอาเก็บของ
ยูริยิ้มละลาย
อายุนี่พูดภาษาอังกฤษลูก ขอบคุณที่รับชมฉัน
เอ่อ บอกอะไร
Thank you.
Thank you.
I love ซีแกมเขาบอก เขาบอกว่า yes ซีแกม and Yuri very cute Yuri nice smile I love you ซีแก
Thank you.
ม ขอบคุณค่ะ <laughs>
ป้าพี่หน่องตันก็แต่งโดน
เอียนตาแต่งโดดให้
ตั้งแต่แกมเข้ามาแล้วนะพ่อยังไม่เสร็จเลย
จริงเหรอ เขาแต่งนั้นไงแต่งผี ป้าซีแกมโยโกอินเตอร์ป้า
อีกสี่กระปุกนะคะแม่แม่ช่วยพวกเราหน่อยนะคะ
<laughs> เอาเข้ามาซีร้องเลยครับบอกถึงแล้วป้า
คอยบ่แม่นพระเวสสันดรในชาโร ที่สิยอมยกพระนางมาสีพามเท่าต่อยเป็นพระอินทร์จำแรงลงมาก็คือเก่าบ่มีไผมาพากเจ้าจากอายไปได้ดอก ขอบคุณครับเดี๋ยวน้องยูที่ขอไปแกะต่ออยู่ก่อนเด้อครับ
ชอบเสียง
เอา thank you for everybody ก่อน Thank you everybody.
Thank you everybody.
Thank you. <laughs>
Thank you everybody.
Thank you everybody.
Yes.
เก่งมาก เด็กๆเก่งมากค่ะ
ป้าสุ
อีกสามนะคะ อีกสามกล่องเท่านั้นนะคะ
เลิศ
พี่พี่แม่แม่ช่วยพวกเราหน่อยนะคะ
อยากแฟมอยากฟังซีแกมร้องเพลงคือเธอใช่ไหมเพลงอะไรวะ
คือเธอใช่ไหม
เอาที่นางนั่งทะเลเหรอ
เออชิงช้าสวรรค์
อ่ะหนึ่งสองสาม
ก็เพราะวันในวันนี้ วันที่ชีวิตมีเธอ เข้ามา เธอคงเป็นคนที่ฟ้า กำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหน จะดีจะร้ายจะไม่ทิ้ง กัน คนที่จะอยู่ตรงนี้และ และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คน ที่จะดูแลกัน
โอ้
จากวันนี้ถึงวันสุดท้าย คือเธอใช่ไหม คือเธอ ใช่ไหม
ชัวร์ชัวร์ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับน้องซีแกมนะครับ ผมวันนี้ขอขอบคุณทุกออเดอร์นะครับ ผมบ๊ายบาย